สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ผมเซฟต๊ะ Channel ครับพี่น้อง มามื้อนี้ผมได้เป็นเมนูแซ่บๆ ในจักหน่อยครับ มื้อนี้เป็นเมนูก้อยขมๆ ครับผม ก้อยขมๆ ใส่บีแท้ครับ แซ่บๆ อยู่สวนหลังบ้านใต้ต้นบักนาวก็ครับพี่น้อง มา บรรยากาศก็ตอนนี้ลมพัดวีวีครับ คือจั่งฝนสิตกนี่แหละ เอามา แกล้มผักโหระพา ใบชะพลูครับ พี่ครับ จ้ำแจ่วครับ ฝูงบินต่ำก็หลาย ครับ คำใหญ่ครับผม ฝูงบินต่ำหลายครับ กระเทียมครับ ขมอำลำเลยครับ พวกพี่น้อง ใส่หัวตับ ตับหวานๆ ครับ จ้ำแจ่วดี เพียขมๆ หวานต่วยเลย ฝนสิตกแล้วครับ แซ่บครับ สำหรับมื้อนี้เชฟต๊ะก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝนสิตกแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ